ครับผมจอมทองชูวัฒนะครับหรือจอมทองป้อมขวัญเมืองครับผมก็ ผมยังติดสัญญาของ K1 อยู่ครับเดือนหน้าวันที่3หมดสัญญาพอดีก็ จะกลับมาชกอีกครั้งครับ เพราะว่ามาทำน้องๆในค่ายอภิชาติมวยไทยครับปล้ำไปด้วยซ้อมมวยไปด้วยครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เป็นอายุ36ปีครับเขา37ครับ
เข้า37
ครับผม
ก็ถือว่ายังชกได้
ชกได้ครับชกได้ครับไม่มีปัญหาครับ
จะเห็นว่าไปประเดิมที่สมุยหรือยังไงครับ
โอ้ยังไม่รู้ครับสมุยเขาพูดเป็นเรื่องครับสมุยนี่คือ มีเพื่อนเป็นน้องๆไงของคนใต้ไงครับเขาอยู่ ภาคใต้กันมีเพื่อนอยู่ใต้กันครับ
ถ้ากลับมาชกเล็งว่าชกศึกไหนอะไรไงไหมครับ
ก็ว่าจะเข้าวันครับยังไม่รู้ว่าจะเข้าจะอารับหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อยากเข้า ONE นะ
อยากเข้าวันครับผม
วางเป้าหมายว่าตอนนี้เราจะเข้า37แล้วเป้าหมายว่าเรายังชกได้อีกนานไหมครับ
ได้นานครับได้นานเลยได้นานครับ
หรือว่ายังล่ารางวัลได้อีกนาน
ได้นาน ครับได้ล่างวันได้นาน
ฝาก FC แฟนมวยติดตามหน่อยครับ
ฝาก FC แฟนมวยช่วยเชียร์และก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับกลับมาแน่นอนครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ